แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ SatAnswer ของเราก็เดินทางต่อมาที่บ้านแพงเนาะเป็นอีกอำเภอหนึ่งเหรอคะ
บ้านแพงครับ เป็นตำบลครับ
เป็นตำบลเฉยๆเพื่อที่จะมาดูเสื่อกกนี่อย่างนี้นะคะรวมถึงที่นิกนั่งอยู่ตรงนี้
ครับ
และขอต้อนรับแขกรับเชิญคนพิเศษอีกหนึ่งท่านของเราพี่น้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ขอมาดูแบบเป็นงานฝีมือต้องว่าอย่างนั้นนะคะของแบบชาวบ้านที่นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นงานที่เขาบอกว่าเป็นโอท็อปสำหรับอำเภอโกสัมพีของเราเลยเอ๊ะโกโกสัมพี
ค่ะ ค่ะ
โกสุมพิสัย
<laughs> หนูยังติดว่าโกสัมพีอยู่นะคะแต่คือโกสุมพิสัยเนี่ยแหละนะคะเรามีเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเสื่อกกใช่ไหมคะพี่น้อย
โกสุมพิสัย ค่ะ เสือกกค่ะ
แล้วมันแตกต่างยังไงกับอ่ะอย่างเท่าที่นิกเคยได้ยินมาเสื่อจันทบูรณ์เงี้ยค่ะต่างกันยังไงอะคะ
ค่ะ ก็เป็นกกชนิดเดียวกันนะคะ แต่ว่าปลูกคนละที่ค่ะ
อ๋อ
ของเราจะเป็นค่ะ
อ้าวเหรอ
จะเป็นกกน้ำจืด ตัวนี้มันจะเหนียวค่ะ
อ๋อ
ค่ะใช้ทน
อ๋อใช้ทนแล้วคำว่าทนนี่เขาจะใช้ประมาณกี่ปีอะคะ
ค่ะ ทนนี้ก็อยู่ได้เป็นสิบปีค่ะ
อุ้ยเหรอ
ค่ะ เสื่อกกอยู่ได้เป็นสิบปี
เสื่อเนี่ยมันมันทำไว้เพื่อเพื่อเพื่อปูนั่งเพื่ออะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเหรอคะหรือว่าไงทำอะไรได้บ้าง
ก็ปูนั่ง นอน หรือว่าตัวนี้จะเป็นบุฟองน้ำอย่างหนา
อืม
ค่ะหรือว่าจะเป็นเสื่อยาวถวายพระ เสื่อนั่งสมาธิ
เหรอ
หรือว่าเป็นชุดรองแก้วรองจานก็ได้ พอดีหมู่บ้านเราชื่อบ้านแพงเนาะ
อืม
บ้านแพงนี่จะมีหนองน้ำใหญ่ค่ะหนองน้ำใหญ่
อ่า
ทีนี้เอ่อแบบพัฒนากรนะคะ
อ่าฮะ
ของอำเภอพัฒนาการอำเภอ
ค่ะ อ่าอ่า
ท่านเห็นความสำคัญของก็คือมีหนองน้ำใหญ่น่าจะมีอะไรให้เรามาทำอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็เลยประมาณตั้งแต่รุ่นแม่แล้วค่ะ
ม
สามสิบปีที่แล้ว
ค่ะ
ได้มีการไปเอากกที่ไปดูงาน แล้วก็ไปเอากกที่จันทบูรณ์นะคะ
อ่า อ่า
ที่จันทบุรี
จันทบุรี
ค่ะ แล้วก็เอามาลองปลูกที่นี่
อ่
แล้วก็ได้ผลดีค่ะ เพราะเรามีหนองน้ำใหญ่แล้วก็ได้ได้เยอะด้วยแล้วก็มีการไปดูงานเสร็จแล้วก็ไปดูวิธีการทำของเขาค่ะ
โอ้ เออเออ อืม
แล้วเราเอามาทำแล้วก็มาพัฒนาการทำเป็นแบบรูปแบบใหม่
อ๋อ แล้วพี่น้อยทำเองเลยเหรอคะหรือว่าเรามีแบบว่าเป็นชาวบ้านหรือยังไง
ๆก็เป็นชาวบ้านนะคะ ในท้องถิ่นเนี้ยค่ะ คือร่วมกันทำ
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นกลุ่มแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะเป็นองค์กรหนึ่งเลย
เป็นกลุ่มแม่บ้านค่ะ ค่ะ
เฮ้ยดีจังอย่างนี้มาใช้บริการบ่อยไหมคะพี่บุญธรรม
ก็มาเรื่อยๆครับ
ส่วนใหญ่เรามาซื้อแบบว่าเป็นของฝากงี้
ก็ ซื้อเป็น ซื้อเป็นของฝาก
อุ้ยแล้วเราซื้อประเภทไหน
ครับจะ เราก็ได้ถูกด้วย
เออใช่ไหมแล้วก็อุดหนุนของพื้นบ้านเรางี้
ครับ ครับ
แล้วส่วนใหญ่ที่เขาใช้เป็นของฝากแบบบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยจะจะใช้ประเภทไหนคะ
บ้านเรา เนี่ย เสือพับได้
อันนี้ก็ดีเนาะเสือพับได้
ครับ
เป็นแบบ
อันนี้เป็นเสื่อปิกนิก
ปิกนิกเอ
ค่ะสำหรับพก
ปิกนิก
อ
พาสะดวก
ได้
ใช่ไหม
ติดรถไว้สักผืน
จากปกติเนี่ยเราอาจจะแบบม้วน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 ยาวๆพับเก็บไม่สะดวก
ค่ะ ค่ะใช่ อันนี้จะเป็นเสื่อแบบโบราณ
เออ
ค่ะแต่นี้เรา
เราก็มาประยุกต์เป็นแบบนี้
ใช่ค่ะเป็นเสื่อปิกนิก
อุ้ยดีอ่ะนี่เราก็แกะอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันมันก็ผืนใหญ่เลยใช่ไหมคะพี่น้อย
<laughs> ค่ะ
อุ้ยด
ก็มันีมีผืนหลายไซส์หลายขนาดนะคะ
อืมเราก็จะเลือกแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
ให้กับลูกค้าของเราเงี้ยให้แขกคนพิเศษของเราอย่างนี้เนาะน่ารักดีแต่เท่าที่สังเกตนะคะคุณผู้ชมค่ะก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีหลายไซส์นี่อันนี้ทำไมมันดูหนาจังอะคะพี่น้อย
ครับ
อันนี้จะเป็นกกทอทั้งต้นเลยค่ะ คือเอาต้นกกมาทอ
อ้าว
ค่ะ มันดีอย่างคือมันจะเหนียวทนมาก แล้วก็
โอ้
ใช้ไปสักพักมันจะนิ่ม
อ
มันจะนิ่มกว่าเสื่อที่ไม่ได้
ืม พวกนี้
ค่ะ ที่เป็นเปลือกตัวนี้เป็นเฉพาะเปลือกกกค่ะ
อ๋อฮะ
แต่เราจะซอยเอาเอาเอาไส้ทิ้ง
ค่ะ
เพราะว่ามันจะสามารถย้อมติดได้ง่ายกว่า ตัวนี้ถ้าเอาไปย้อมใช่ค่ะไปย้อมสี
ย้อมสีใช่ไหม
ถ้าตัวนี้เอาไปย้อมสีมันจะไม่ค่อยติด เพราะมันเส้นใหญ่
อ๋อ อืมฮึอืม
ค่ะ
ใช่ครับ
มันเนื้อเหนียวค่ะตัวนี้
ตัวนิ่มๆก็เป็นฟองน้ำข้างในเป็นฟองน้ำใช่ครับ
อ๋อ ค่ะที่อยู่ข้างในเขา อ่ะกับอีกหนึ่งรูปแบบแล้วแบบนี้ล่ะคะอันนี้คืออะไรยังไงอะ
ตอนนี้เรามาแปรรูปเป็น ที่นั่งคล้ายๆอาสนะค่ะ
อืมแต่เป็นแบบพับ
แบบนิ่มๆ แบบพับได้เลยค่ะ
แล้วก็นิ่มด้วย
ค่ะ มีแบบพับได้กับเป็นแบบแผ่นเดียวก็มี
อ๋อ
ค่ะ ตัวนี้พับได้
แบบนี้ก็จะเป็นพับ
ก็
โอ้นี่พับอีก
มีสายหิ้วด้วย
เออน่ารักอ่ะ
<laughs> ค่ะ
นี่ ชาวบ้านนะคะหรือว่าใครอยากจะทำบุญงี้เออถวายอาสนะก็ได้กุศลเยอะนะเขาว่ามา
ค่ะ <laughs>
เออก็สามารถที่จะแบบนี้ได้นะคะอ
ซื้อถวายพระก็ได้ ค่ะ
เวลาท่านไปธุดงค์อะไรเงี้ยก็จะเอานี่ไปมันเบาๆเองแล้วก็นั่งได้สบายนั่งได้นาน
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยหลายแบบอ่ะแบบนี้ก็จะเป็นแบบที่พี่น้อยว่าก็คือไม่ได้พับและก็จะเป็นผืนอย่างนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แบบนี้แบบนี้จะเป็นเสื่อเหรอคะ
อันนี้จะเป็นเสื่อลายมัดหมี่ค่ะ คือ
อู้อู้
ตอนนี้เราแปรรูปจากจากเสื้อผ้าค่ะผ้าไหมผ้าฝ้ายลายมัดหมี่ลองมาทำดูกับ
ลายมัดหมี่
เสื่อกกลองดูว่ามันจะสวยไหมก็เลยลองมามัดหมี่ดูแล้วก็ทอดู
อื ม โอ
ก็ขายดีมากค่ะตัวนี้
้ ใช่ ถ้าจะพูดถึงอ่ะมันก็จะเป็นแบบศิลปะแบบไทยอีสานเราเนาะพอพูดถึงมัดหมี่ปั๊บเราก็คิดถึงผ้าไหมคิดถึงลายโน่นลายนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มาประจวบเหมาะกับการที่ทำเป็นเสื่อกกอย่างนี้ก็โอเคเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วลายแต่ละลายเนี่ยใครเป็นคนคิดพี่น้อยเองเหรอคะ
ก็เป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นเราค่ะช่วยกันคิด
อืมอ
ของชาวบ้านนะคะในหมู่บ้านแพงเนี่ยค่ะ
ืม โอ
ช่วยกันคิดช่ว้ยกันทำ
ก็ประยุกต์ขึ้นมาเรื่อยๆว่าลายไหนที่มันได้รับความนิยมงี้
ค่ะ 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 ค่ะ
เฮ้ย
ที่ลูกค้าต้องการบางทีอาจจะเป็นลายที่ลูกค้าต้องการแล้วก็มาดูมามามาดูว่าเราสามารถทำได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะแบบแบบช่วยกันคิดนะคะ
ดีจัง อ่าฮะ อ๋อพนักงานของเรามีเยอะไหมตอนนี้
ก็ถ้าในกลุ่มก็ ก็รวมๆกันก็ประมาณหกสิบคน
อู้เยอะอยู่ถือว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
อีกหนึ่งวิชาชีพที่แบบว่าหล่อเลี้ยงคนในพื้นที่ได้เลยอย่างดีเลยทีเดียว
ค่ะ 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 อย่างค่ะอย่างอย่างพนักงานเย็บของเราอย่างเงี้ยคนงานของเราอย่างเงี้ยตอนนี้สามร้อยไม่เอาละ
อืม
ค่ะได้สี่ห้าร้อยต่อวัน
จริงมาก
ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ยไม่ต้องมาทำงานกรุงเทพไม่ต้องเรียกร้องค่าแรงขั้นต่ำ
<laughs> ใช่ ค่ะ
นี่มาทอมาทอกกอยู่ที่บ้านเนี่ยอยู่ใกล้ครอบครัวด้วย
ค่ะ ค่ะ เราจะเน้นพวกสินค้าที่แบบเป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นนะคะถ้า สนใจยังไงก็แวะชมดูได้นะคะที่หมู่บ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามหรือว่าจะสั่งได้ที่ติดต่อที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม เก้าโทรสั่งได้เลย่ค่ะ
นี ค่ะถ้าฟังไม่
ส่งทั่วประเทศนะคะ
อ่าส่งทั่วประเทศด้วย
ค่ะ ค่ะ
ว้าวคุณผู้ชมค่ะถ้าหากใครนะคะที่อยากได้สินค้าดีมีคุณภาพนะคะฝีมือพี่น้องบ้านเราเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยละค่ะส่วน
ค่ะ
SatAnswer ของเราวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเรามากๆพี่น้อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และขอบคุณเพื่อนช่างคนพิเศษของเราคนนี้พี่บุญธรรมสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมค่ะ SatAnswer หมดเวลาแล้วสำหรับช่วงนี้คงต้องลาไปก่อนไปพบกับพบอิทพิชิตโชคนะคะนี่ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับในงานถนนคนเดินของจังหวัดเชียงรายนี่มีคนพลุกพล่านมากๆนะแต่ว่า พี เอส ไอ ของเราและร้านชุมพลอิเล็กทรอนิกส์นี่ฝีมือกว่าครับเพราะว่าเราสามารถหามุมสงบได้ ถ้าท่านใดคิดว่าตัวเองมีไหวพริบดีกว่านั้นและความสามารถดีกว่านั้นก้าวเข้ามาเลยฮะชุดจานโอเคอาจจะเป็นของท่านฟรีฟรีอ่าไม่ได้โฆษณาเกินจริงด้วยแล้วผมแจกจริงๆและตอนนี้มันก็ตั้งอยู่ที่นี่แล้วนะฮะรอแค่ว่าคุณเมาไปเท่านั้นเองถ้ากล้าเชิญเข้ามานะครับถ้าไม่กล้ายืนดูอยู่ตรงนั้นนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอผู้กล้าได้นะครับเพราะว่าคืนนี้อีกยาวนานนะ เอาใช่ไหมฮะโอ้ ลองเล่นเกมดูนะครับสุดยอดมากครับพี่ผมเลยอยากจะจุดพลุให้พี่จริงๆพี่นี่ถือเป็นผู้กล้าเลยนะครับนี่พี่มามามาท่านเดียวเหรอฮะ
ครับมาคนเดียวครับ
ติดจานอยู่หรือเปล่าครับ
ติดอยู่ครับ
ติดจาน พี เอส ไอ ป่ะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
แสดงว่าดูดูดาวเทียมอยู่
ครับดูดาวเทียม
อ๋อดูดาวเทียมอยู่ใช่ไหมฮะ อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นพี่มาดวลกับผม ดวลกับผมเราต้องดวลกันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเกมของลูกผู้ชายฮะเกมนี้ฮะ
อ่าครับ ครับ
นี่คือเกมของลูกผู้ชายที่บวชแล้วเรียนแล้วเท่านั้น เราต้องบวชแล้วเรียนแล้วเพราะไม่งั้นเดี๋ยวทางฝั่งนั้นก็ชวนไปบวชอีก
อ่า
นะฮะฉะนั้นพี่มาดวลกับผมถ้าชนะ พี่ได้ แอล เอ็น บี ได้ แอล เอ็น บี ไอ้ตรงหัวจานนะฮะอ่าแต่ถ้าแพ้เหลือเสื้อ
อ่า อ่าครับ
โอเคไหมฮะ
ครับโอเค
อ่า ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ อ่าเอามือคุณผู้ชมครับตอนนี้ <laughs> คุณผู้ชมดูอยู่นี่คือสดๆเลยนะครับผมเจอพี่เขาที่งานนะดูว่าเขาพิชิตโชคได้หรือเปล่านะครับอ่ะเอามือขึ้นมาครับพี่ กำไว้ครับพี่ อันนี้เป็นเกมลูกผู้ชายเลยนะครับยันยิงยันเยาปากกระเป้ายิงจุบโอ้โห
ครับผม
กินกันไม่ลงเลยกินกันไม่ลง แล้ว แล้วงวดต่อไปพี่ออกอะไรอ่ะ เก่งกันนะเนี่ยเก่งกันนะเนี่ยเอานะแต่ผมจะออกค้อนผมบอกแค่นี้
ครับอ่า ครับ
พี่ต้องออกกระดาษแน่นอนฉะนั้นผมออกกรรไกรดักไว้ดีกว่า
อ่า
นั่นนะฮะยังยิงยังยาวปังปังยิงชุบ
อ่า
ฮะ นี่ฮะเป็น แอล เอ็น บี นะฮะเห็นไหมบอกแล้วว่าเราแจกกันง่ายอย่างเงี้ยเราไม่ไม่ได้ยากเลยนะครับ อันนี้ แอล เอ็น บี มอบให้คุณพี่ไปเลย
อ่าครับผม
คุณพี่ แอล เอ็น บี เนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของจาน
อ่าครับ
อยากได้ทั้งชุดไหม
ก็อยากอยู่ครับ
อยากใช่ไหมฮะถ้าอยากพี่ต้องเล่นเกมกับผมถ้าชนะ ทั้งชุดเลยจาก แอล เอ็น บี เป็นจานหนึ่งชุดแต่ถ้าแพ้เหลือแค่รางวัลปลอบใจ เล่นไม่เล่นครับ
อ่ะเล่นก็ได้ครับ
เล่นนะครับ
อ่า
โอเคถ้าเล่นมาทางนี้ครับพี่นู่นคนดูอยู่นู่นครับพี่อ่าเรามาตรงนี้ครับพี่อ่า
อ่าครับ
พี่ อันนี้พี่เป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะฉะนั้นแล้วภาษาไทยต้องพูดได้แน่นอน
อ่าครับครับครับ
ผมมีคำคำนี้ให้พี่พูดในเวลาที่กำหนด พี่ฟังให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมนึกแป๊บนะครับ เพราะว่าคำนี้อันตรายมาก
ครับ
ยายมีเลี้ยงหอยกับยายหอยเลี้ยงหมี ยายมีเลี้ยงหอยยายหอยเลี้ยงหมี พี่พูดคำนี้ห้าครั้ง ภายในเวลาหนึ่งนาที อ่ะลองซ้อมก่อนไหมฮะ
อ่ายายมีเลี้ยงหอยยายหอยเลี้ยงหมี
เอ้ยได้เว้ยได้เว้ยเอานะครับถ้าผมเริ่มจับเวลาปั๊บพี่พูดเลยนะครับ หนึ่งสองสามไป
ยายมีเลี้ยงหอยยายหอยเลี้ยงหมี
หนึ่ง
ยายมีเลี้ยงหอยยายหอยเลี้ยงหมี
สอง
ยายมีเลี้ยงหอย
เออ
ยายหอยเลี้ยงหมี
สาม
ยายมีเลี้ยงหอย
เออ
ยายหอยเลี้ยงหมี
สี่
ยายมีเลี้ยงหอยยายหอยเลี้ยงหมี
<laughs>
ได้ไหม
โอ้โหสามสิบวินาทีครับและจานโอเคเป็นของเขาครับขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า โอ้โหนั่นพี่พี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วอ่ะ โอ้แล้วพี่อยู่ตรงนี้เองอ่ะ บ้าจังเลย ตายแล้ว โอ้ตายแล้ว เสร็จเลยนะฮะเห็นไหมบอกแล้วว่าง่ายมากนะครับชุดจานโอเคหนึ่งใบซะอย่างนั้นนะฮะ ระวังจะจิ้มตากันนะลูกนะเออ อ่ะ มีมีท่านใดอีกไหมมาร่วมสนุกกันนะครับลืมบอกคุณผู้ชมไปคุณผู้ชมครับสำหรับพบอิฐพิชิตโชคในเกมนี้นะครับ ผู้ท้าชิงของเราโอเคนะฮะจัดโอเคไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ให้ทุกวันโอเค